มาหม้องเก่า
อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาอาจารย์ไก่เนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อมเนาะพี่น้อง
หน่อยจะหัวหน่อยนะเพชร
เสียดายเสียดายเนาะพี่น้องจับคู่ของเพิ่นแหม
จะตกหัวน้อง
เลขมันออกกัน741ล่างคือ37เนาะพี่น้อง ของเพิ่นก็มีแต่83 38
หลังเรียน
38 83 38แล้วก็มี มันมีแต่41เนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่พี่น้อง เลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่ เน้นที่4เข้าตัวเน้น
ไม่นอนนอนนอน
เบิ่งเพิ่นเน้นติด4ไหมพี่น้องเพิ่นมักหลาย44ออก41เสยแม่นนะ42ก็มี ตัวเพิ่นมักคือ44ออก41เนาะพี่น้อง เลขล่างก็ออก37ของเพิ่นก็มีแต่83เนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ไก่เฮาก็มาตามกันต่อวันศุกร์ที่20ธันวา2567เนาะพี่น้องเนาะ
อุ้ยใส่เขื่อนเลยกว่า
เลขอันนั้นเพิ่นก็มาได้อพี่น้องได้อภายในมีเวลา เพิ่นก็ส่งมาให้แล้ว รัฐบาลไทยเลขหลัก10ของเพิ่นแม่นๆบ่เคยหลุดแม่นอีหลีพี่น้อง เออ เลขหลัก10ติ โอ้บ่แม่นพี่น้องมันไปอยู่หลักหน่วย3ไปอยู่หลักหน่วยถือว่าบ่ ถือว่าผิดเนาะพี่น้องเนาะของเพิ่น3มา แต่มันไปอยู่แต่3มันไปอยู่หลักหน่วย เนาะพี่น้องเนาะ
จู้
เด้อ คือหลายภาษาแท้ มีฮอดแต่เงาะแต่เงาะ
ยา หัวที่
แต่เงาะแต่เงาะนี่เป็นอิหยังแต่ได้ทิน ภาษาเขมรบ่แต่เงาะ โอ้ยพอได้หลายภาษาเด้อ
อืม
ที่บ่
มันก็ว่าฮอดภาษาจีนหมดแล้ว
ภาษาจีนก็ คันๆเนาะ พอได้หลายภาษาอยู่เดะ ภาษาเขมรน้ำแข็งนี่ตะเกาะเด้ น้ำแข็งนี่ตะเกาะ
เพชรไปซื้อตะกร้อให้นะ
เออเป็นตะเกาะเด้ ภาษา ขั้นจีนกลางนี่ก็ สุยปิ้งเดี๋ยวน้ำแข็งเดี๋ยว
เล่าเด็ดบ่
โคตรนุ่มอะพี่โกไหม
เล่าเด็ดบ่
จริงๆแล้ว
เล่าเด็ดบ่
กูดันขี้โกเห็นมันคือว่าอยู่แก้มเลย
โอ้ใช่ละ เอาเดี๋ยวได้พี่น้อง ต้องค้นหากันเบิ่ง ข้าตะเว้าเรื่องน้ำแข็งอยู่ วันศุกร์ 20 ธันวา
เฮ็ดไปเอามากหนามา ห่วยไปเอามากหนามาเดี๋ยวมากหนาให้ ไปเอามากหนามา ไปเอามากหนามาเดี๋ยวมากหนาให้ กูต้องบอกขนาดนี้
ลาวพัฒนา
อยู่บนบ้าน
อาจารย์ไก่คือเก่าพี่น้อง อาจารย์ไก่คือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิม วิ่ง วิ่งบนล่าง 0 9
เก่ามาก
เน้นที่ศูนย์
มาก
คือบอกเอา
เอ๊ะเมื่อกี้อย่างเดียว
เน้นที่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
เหนียวอ่ะเอาต้องมาเลย
งวดวันหนึ่งหันก็คือมือวันจันทร์นั่นเขาตัวเน้นเด้ สายปิ้งสายหลุดสายแลนก็ได้
จับไป เดี๋ยวตดออก
ได้ละ
เอาลืมบอกว่ามีกันไกล
0
เอามา
2
ไม่หมดอายุ
0
ได้ไปไป
3 0 4
กำลังรีวิวของอยู่ ตัวไหน
0 5
กระปุกก็ต้องรีบมารีบแล้ว
ไม่เย็นน้ำไร
08
แม่สั้น
นี่มันเกี่ยว ดึงออกเลย ระวังระวังเลยอันยามันเสีย
9 1
โอ้ พูดแล้วอยู่ปาก
ดัง
ไปเช็ดเอาไว้ที่แม่
9 2หยอกกันนังน้อเนาะ
ไม่ไม่
เอาอย่าเว้ากัน 94
ไม่เย็น
95 มีเลขสามตัวเนาะพี่น้อง ส่วนเลขสามตัว เลขสามตัว 1
ลูก
0 8
แกอีก เรา
8 9 5 ส่วนตัวเน้นเนาะพี่น้อง 95 80 พี่น้องอย่าลืมกลับตัวนำเด้อบนล่างไปกลับเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่บนล่างวิ่งรูด0กับ9เน้นที่0ส่วนจับคู่นี่ก็คือ 02 03 04 05 08 91 92 9 94เอาบ่มี93 95 108เลขสามตัว895เน้น08 95พี่น้องก็จะเริ่มตัวกันตัวร่องเด้ออย่าประมาทมาได้หมดพี่น้องเด้อ เน้นก็เน้นสองคู่สองหางก็จะเริ่มบนล่างไปกลับ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกระจัดตะขาดกระพานได้อพี่น้องเด้อ ขอบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคมันเรื่อยๆเฮงปังๆกัน ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม